ครับสวัสดีครับผมสุภกิจทองแตง ประธาน ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งตราดยั่งยืนจากจังหวัดตราดครับก็ เมื่อวาน ได้รับ งาน Workshop ตามที่ทาง คณะผู้จัดงานนะครับได้ให้เตรียมในกิจกรรมนี้นะครับ โดย หน้าที่นะครับ ก็ได้รับมอบหมายนะครับในการที่จะ มาบรรยายสรุปนะครับในการทำ Workshop ของบ่อดินเมื่อวานนะครับ ส่วนใหญ่ คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกเรา เลี้ยงกุ้งบ่อดินนะครับ ใช่ไหมครับ มีบ่อ พี อี ร้อย ร้อยแบบ พี อี หนาร้อยแบบ พี อี บางอันนั้นก็จะเป็นรูปแบบในพัฒนาอีกระดับหนึ่งนะครับส่วนในระดับ พื้นบ่อดินอาจจะปู slope ด้านข้าง กันคันบ่อพังบ้างอะไรอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ครับก็เป็นขบวนการที่เมื่อวานนะครับเราเราได้ดำเนินการกันนะครับ มาว่าถึง นะครับมาว่าถึง ในแนวทางของบ่อดินนะครับว่า เราตั้ง สมมุติฐาน คือ นำแนวคิด ขบวนการ แนวทางการการปฏิบัติของผู้ที่เข้าร่วม Workshop เมื่อวานนะครับมา รวบรวมแล้วก็สรุปนะครับสรุปออกมาก็คือตามเป้าหมายการผลิตของบ่อดินก็คือ เอ ดี จี นะครับเรากำหนดกันอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ต่ำไหมครับ ศูนย์จุดสอง สำหรับบ่อดิน คือเราต้องเข้าใจว่า ผู้เลี้ยงบ่อดินเนี่ยคือเป็นเลี้ยงแบบดั้งเดิมนะครับการพัฒนาที่จะไป ลงกุ้งปริมาณ สองแสน ห้าแสน ต่อไร่ คิดว่ายากนะครับยากนะครับเราก็มากำหนด อัตราการปล่อยที่ ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ปัจจุบันนี้บ่อดิน ที่เลี้ยงประสบความสำเร็จก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น นะครับ หลังจากกำหนด เอ ดี จี เสร็จ เรามาประเมินที่ผลผลิตนะครับตั้งไว้ที่ ห้าสิบ ตัว นะครับปริมาณที่ได้ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ นะครับ ในระยะการเลี้ยงหนึ่งร้อยวันนะครับหนึ่งร้อยวัน เอ ดี จี ศูนย์จุดสอง ไซส์ห้าสิบ อัตราแลกเนื้อ หนึ่งจุดสาม นะครับอันนี้คือมัน การโตขนาดนี้อัตราแลกเนื้อประมาณนี้ก็น่าจะพอรับได้แต่ หนึ่งจุดห้า ก็ยังพอรับได้นะครับในหนึ่งร้อยวันนะครับอัตราการรอดนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดหมื่น รอดเจ็ดสิบห้าเท่าไหร่ครับ หกหมื่น นะครับ ก็จะลงตัวพอดี รอด หกหมื่น ห้าสิบตัว หนึ่งพันสองร้อย กิโล นะครับ ผลลัพธ์ นะครับอันนี้คือต่อไร่นะครับต่อไร่ต่อไร่ คำนวณจากการขายคือ สรุปหนึ่งร้อยห้าสิบตัว ตอนนี้กุ้งออกซื้อ นะครับราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทก็ สรุปราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่บางช่วงพีคๆก็ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับอาจจะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าอันนั้นก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ กุ้ง หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ยอดที่ขายได้ก็คือ สองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่ง ต่อไร่ถ้าห้าไร่ก็คูณเอานะครับ มาคิดถึงต้นทุนนะครับเป็นค่าลูกกุ้งค่าอาหารค่าจุลินทรีย์ค่าแรงงาน ไฟฟ้าค่าโสหุ้ยต่างๆนะครับรวมต้นทุนเบ็ดเสร็จ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ผลกำไรพอรับได้ไหมครับ หนึ่งไร่กำไร แปดหมื่นเก้าพัน ถ้าห้าไร่ ก็ สี่แสน โดยประมาณ ยังพอรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดราคามันพีคไปห้าสิบตัวที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอ่าอันนั้นก็โอเคแต่ถ้าหนึ่งร้อยสามสิบบาทก็ <laughs> เป็นโบนัส นะครับ จากบทสรุปการค้นหา นะครับ ปัญหาขี้ขาว ถ้าเราสังเกตเบื้องต้นนะครับ ในหลากหลายพื้นที่ของบ่อดินไม่ว่าจะเป็นโซนภาคกลางนะครับเป็นโซนฉะเชิงเทรา ตะวันออกหรือแม้แต่ภาคใต้เองนะครับที่สรุปออกมา จากการสังเกตนะครับ ก่อนที่จะเกิดขี้ขาว มันจะมีลำดับขั้นตอนประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับสังเกตที่ สีน้ำ นะครับคือน้ำ จะเข้ม นะครับเข้มในที่นี้จากเคยเขียวมันออกอาจจะออกเป็นน้ำเงินออกดำ นะครับถ้าเป็นน้ำตาลก็เป็นน้ำตาลเข้มๆนะครับ อันนี้สีน้ำเข้มนะครับพอมันเข้มเสร็จมันจะ drop จากการ drop ก็คือ นะครับเราสังเกตที่ มันจะมี เมือกน้ำนะครับที่มาลอยอยู่หน้าน้ำให้เห็นนะครับอันเนี้ย พอเห็นลักษณะน้ำแบบนี้เตรียมตัว นะครับเตรียมตัวที่จะพบนะครับ ในกรณี หลังจากนั้นหรือนะครับหรือถ้า เราไปยกยอหรือบอกลูกน้องว่า ให้สังเกตขี้กุ้งนะครับให้สังเกตขี้กุ้งไว้ว่า สีขี้กุ้งปกติ นะครับสีมันก็อยู่ประมาณใกล้เคียงอาหารก็สีมันก็จะเข้มนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเกิดขี้ขาว ยกยอขึ้นมานะครับสีกุ้งสีขี้กุ้งนะครับมันจะเริ่มมีสีที่ บางเส้นเริ่มจางกว่าเส้นสีที่เป็นปกตินะครับอันนี้เริ่มละ เริ่มบอกเราแล้วนะครับเริ่มบอกเราแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาอีกระยะหนึ่งนะครับขี้กุ้ง จะเริ่มเป็นเมือกละนะครับจากที่เป็นเส้นปกตินะครับ อย่างใช้ auto feed เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือ ยกยอขึ้นมานะครับถ้ากุ้งดิ้น ขี้กุ้งแตกกระจายอันนั้นคือ ยังโอเคนะครับแต่ถ้าสีเปลี่ยนจาง หรือกุ้งดิ้นและขี้ไม่แตกก็คือมันเหนียวมันมีความเหนียวอันนี้บ่งบอกแล้วว่า เป็นจุดเริ่มต้นละนะครับ จากนั้นอาจจะวัน สองวันมันจะเริ่ม เริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับเริ่มมีขี้ขาวลอยให้เห็นนะครับการกินอาหาร จากทรงเป็นลดลงนะครับ สีตับกุ้ง จะซีดนะครับจะซีดนะครับ การเจริญเติบโตจะช้าอันนี้มันสังเกตง่ายๆแล้วว่า จากที่มันกินมาปกติเรายกยอดู การเจริญเติบโตหรือการตรวจเช็คทุกสัปดาห์นะครับว่ามันมีการเจริญเติบโตเท่าไหร่จาก เอ ดี จี ที่เราตั้งไว้ มันเจริญเติบโตที่ ศูนย์จุดสอง มันจะไม่ใช่ละนะครับมันจะไม่ใช่ละนะครับอาการต่อไปก็คือกอบแกบแล้วก็เริ่มมีตาย นะครับ เริ่มมีตาย การเช็คมีตาย ที่ เด่นชัดที่สุดก็คือ ในแนว แนวแนวเลนนะครับเริ่มจะมีตายหรือบ่อที่ดูดเลนออกก็ จะมีกุ้งติดหัวดูดนะครับ มาดูกระบวนการนะครับกระบวนการคือ สาเหตุ ที่ทำให้เกิดปัญหา ก็คือเราตั้งสมมุติฐานที่กุ้ง ไซส์สี่สิบวันนะครับระยะสี่สิบวันที่หนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะครับ เอ ดี จี จากที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดสอง นะครับมันลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับอันเนี้ยนะครับการเจริญเติบโตเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับในกระบวนการนี้นะครับ มาว่ากันถึงเหตุที่เกิดปัญหานี้นะครับมันก็จะมีแยกย่อยเป็นบ่อเลี้ยงจากน้ำจากอาหารจากสิ่งแวดล้อมจากเครื่องจักรและจากขบวนการ ในการดำเนินการนะครับ จากบ่อเลี้ยงนะครับปัญหามันมาจากอะไรบ้าง ที่เน้นหลักๆก็คือมาจากพื้นบ่อจากดินนะครับอันนี้ในลักษณะก็คือจากเริ่มต้นก็คือยังไม่มีน้ำนะอันนี้ก็คือกระบวนการก็คือจากพื้นบ่อจากดินก่อนนะครับจากดิน มันมีปัญหาอะไรจากดินก็คือ มีปัญหาในการสะสมสารอินทรีย์ ในดินนะครับ มีเชื้อโรคในดินนะครับ จากน้ำจากน้ำมีอะไรได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือควบคุมคุณภาพน้ำไม่ได้นะครับ น้ำมีสารอินทรีย์สูงมีพาหะระดับน้ำสูงเกินไปนะครับมีในน้ำมีเชื้อนะครับในกระบวนการเหล่านี้ มันทำให้เกิดปัญหา ขี้ขาวได้หมดนะครับจากอาหารนะครับอาหารมีฝุ่นเยอะ ฝุ่นของอาหารนี้ มันก่อให้เกิดขี้ขาวได้ยังไงครับ ก็คือมันเป็นสารอินทรีย์ที่กุ้งกินไม่ได้ก็คือมันต้อง ทิ้งละลายอยู่ในน้ำเลยนะครับ ปัญหา อาหารมี มีเชื้อรา นะครับปัญหา อาหารละลายน้ำเร็วนะครับก็คือการละลายน้ำเร็วมันทำให้ เป็นไงครับ อาหารมันละลายไปในน้ำกุ้งมันกินไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสารอินทรีย์ที่สะสมนะครับเป็นเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหานี้นะครับจากสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็น ในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับมีสาร ปนเปื้อนอยู่แล้วนะครับจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ จากร้อน หนาวนะครับฝนตกนะครับคืออากาศสวิงอาการเหล่านี้ ก่อให้เกิดได้หมดนะครับ อุปกรณ์เครื่องจักรนะครับก็ เกี่ยวกับการรวมเลนใบตีน้ำเครื่องดูดน้ำอะไรต่างๆอันนี้ก็คือ คุณภาพนะครับคุณภาพของมันนะครับวิธีการทำงานอันนี้ก็คือเป็นการควบคุมการให้อาหาร ที่ ไม่ตรง ก็คืออาจจะเป็น overfeed การ overfeed มันมาจากไหนมันมาจากการที่เราประเมิน กุ้งผิด เป็นต้นนะครับ เมื่อจากก้างปลานะครับก็จะมาถึง สาเหตุที่ตกผลึกว่า มันมี อะไรบ้างที่มันเป็นสาเหตุ และจะมาเป็นสมมติฐานทางเลือกในการแก้ปัญหานะครับสาเหตุแรก ที่ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยก็คือ ไม่ได้ฉีดล้างบ่อ นะครับไม่ได้ฉีดล้างบ่อก็คือมันอาจจะเป็น ในกรณีที่ว่าโอ้โห เร่งรีบนะครับเพราะว่าราคามันอาจจะดีต่อเนื่องอีกประมาณสักสามเดือน เท่าแก่สั่งจับเสร็จเอาน้ำเข้าเลยนะครับอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นกรณีที่ไม่ได้ฉีดล้างบ่อ ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ ให้อาหารมากเกินก็อย่างอย่างที่บอกก็คือ overfeed นะครับ ไม่ได้ฆ่าพาหะออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอ ในกรณีต่างๆเหล่านี้นะครับ ทางทางเลือกที่กลุ่ม จะหาวิธี แนวทางแก้ไขนะครับก็คือเราเลือกมาในประเด็นที่หนึ่งเลย นะครับก็คือประเด็น ไม่ได้ฉีดล้าง นะครับไม่ได้ฉีดล้างพื้นบ่อ นะครับ มาพูดถึงกรณีที่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาเลนออกไม่ได้ฉีดล้างเลนนะครับเเมื่อวานก็มีการพูดถึงกันในกรณีที่ ฉีดล้างหรือการเอาเลนออกนะครับในแต่ละพื้นที่ดำเนินการไม่เหมือนกันนะครับ เขตแปดริ้วเขตน้ำจืดเขตภาคกลางนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ใช้น้ำฉีดล้างและดูดออกนะครับเขาจะใช้แท็กเตอร์ ดันเลนขึ้นไปข้างคันแล้วก็ตักออกเอาไปทำปุ๋ยฉะนั้น ในกรณีนั้นก็คือมันยังมีเลนบางส่วนอยู่ในบ่อแน่นอนนะครับส่วนในกรณีที่ฉีดล้างผมก็เชื่อว่าออกไม่หมดหรอก นะครับ ยังไงเสีย คิดว่าถ้ามันออกไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าดีแล้วนะครับแต่บางทีนะครับในการฉีดมันจะมีเขาเรียกว่าฉีดแบบเจาะฉีดแบบสาดฉีดแบบสาดก็คือ สาดไอ้ที่อยู่หน้าออกไปอย่างเดียวฉีดแบบเจาะก็ก็จะแทงให้มันลงไปลึกอีกหน่อยนะครับในกรณีในการปฏิบัตินะครับ สมมุติฐานที่หนึ่งนะครับวิธีแก้นะครับ เกี่ยวกับ ไม่ได้ฉีดล้างบ่อก็คือ กำหนดว่าวิธีแก้ก็คือหลังจับกุ้ง ต้องดำเนินการฉีดล้างพื้นบ่อให้สะอาด ตากบ่ออย่างน้อย สิบห้า วันนะครับอันนี้คือเป็น หลักวิธีแก้ หว่านปูนร้อนให้ พี เอช สูงเกินสิบนะครับเช่น ใช้ปูนกลุ่ม อาอาจจะเป็นแมกนีเซียมออกไซด์แคลเซียมออกไซด์นะครับพวกนี้แต่ที่ที่ผมใช้ก็คือใช้สองอย่างผสมกันเลยนะครับใช้สองอย่างปนกันเลยมันจะได้ทั้ง พี เอช แล้วก็ได้ได้ทั้งอัลคาไลน์นะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าส่วนขบวนการปฏิบัติเดี๋ยวจะต่อเนื่องไปอีกทีนะครับสมมุติฐานที่สองในวิธีแก้ก็คือในการปรับปรุงก็คือหลังจากจับกุ้งก็ฉีดล้าง เหมือนกันนะครับแล้วก็ตากบ่อสิบห้าวัน อันนี้เติมน้ำ แล้วลงจุลินทรีย์ นะครับใช้จุลินทรีย์มาบำบัดนะครับอันนี้ก็คือตกผลึกเป็นสมมุติฐานในวิธีแก้คือสองวิธีนะครับอ่าโอเค นะครับอันนี้มาถึงกระบวนการนะครับสุดท้ายในวิธีแก้เลยนะครับ วิธีแก้ที่สรุปกันออกมาก็คือนำ วิธีการที่ ที่กำหนดเป็นการแก้สาเหตุ สองประเด็น สักครู่ที่ผ่านนะครับมาผนวกเป็นหนึ่งวิธีแก้นะครับก็คือ ฉีดเลน ทำความสะอาดนะครับหลังจากจับกุ้งนะครับก็ฉีดทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับตากบ่อสิบห้าวันในการตากบ่อนี้ก็คือ จะต้องดูดน้ำออกจากบ่อให้แห้งตลอด คือพื้นบ่อต้องแห้งนะครับไม่ใช่ว่ามีน้ำแฉะๆแล้วก็ตาก ไม่ได้เลยเลยนะครับอย่างนั้นไม่ได้เลยเลยนะครับ หว่านปูนร้อนนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ จะใช้กลุ่มแมกนีเซียมหรือกลุ่มแคลเซียมออกไซด์นะครับ หว่านหว่านในที่นี้ คือหว่านตอนพื้นแห้ง นะครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับคือไอ้ตอนตากนั่นแหละเราหว่านนะครับ ในกรณีนี้นะครับ จะเพิ่ม พี เอช ให้ดิน นะครับจะดึง พี เอช ในดินขึ้นและที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือ ในกระบวนการต่อไปก็คือหลังจาก หว่านปูนร้อนแล้วและเอาน้ำเข้า พอท่วมพื้นเนี่ย นะครับ ค่า พี เอช จะ ขึ้นสูง นะครับสูงถึงสิบ เก้าสิบ หาจุดวัดไม่ได้ นะครับ ส่วนบางท่านบอกว่า เอาวิธีง่ายๆเอาน้ำเข้า แล้วหว่านปูนร้อนได้ไหม ได้แต่ปริมาณ การใช้ จะเป็นทวีคูณ ที่สำคัญก็คือไม่ได้ พี เอช อย่างที่ หว่านที่พื้นดินก่อนนะครับเพราะว่าหว่านไว้ก่อนเนี่ย นะครับแล้วเอาน้ำเข้าเนี่ย ประจุพวกนี้มันจะ ขึ้นมา ค่อนข้างจะเร็วและแรงนะครับส่วนถ้าเกิดหว่านมีน้ำเนี่ย มันยังไงครับมันจะลายอยู่ในน้ำหมดเลยในดินไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเทคนิคกรณีนะครับ ต่อไปก็คือหลังจากที่เอาน้ำเข้าแล้วนะครับเราก็จะมาลงจุลินทรีย์ นะครับ ลงเพื่ออะไรครับ ลงเพื่อ มันก็เบียดเชื้อด้วยนะครับแล้วก็ ลด พี เอช ลง นะครับมันจะลด พี เอช ลงนะครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำเข้าระบบ ปรับ สมดุลนะครับคือปรับคุณภาพน้ำ ว่า พี เอช เท่าไหร่อัลคาไลน์เท่าไหร่นะครับ จากเทคนิคที่บอกก็คือการลงปูน แมกนีเซียมหรือแคลเซียมในช่วงที่เป็นดินนะครับหลังจากน้ำเข้าแล้วนะครับ อัลคาไลน์ จะ มามหาศาล นะครับยังไงยังไงเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแน่ๆนะครับ ขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ ในส่วนที่ใช้เนี่ย ก็คือต่อไร่ต่อไร่นะครับแคลเซียมแคลเซียมหนึ่งร้อยแมกนีเซียมหนึ่งร้อย ต่อไร่ แค่นี้ขึ้นนะครับขึ้นค่อนข้างขึ้นค่อนข้างจะสูงนะครับ พี เอช ขึ้นสูงอัลคาไลน์ขึ้นสูงนะครับ ก็ ในระบบนี้ก็ น้ำพร้อมใช้ลงกุ้งได้นะครับในปัญหาขี้ขาวคิดว่าในแนวทางนี้จะ เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่ จะช่วยให้เราผู้เลี้ยงกุ้ง นะครับขอเน้นว่าในบ่อดินนะครับในบ่อดินเพราะว่า ในขบวนการนี้ก็คือมันจะต้องมีดินเป็นตัวช่วยเสริมนะครับถ้าในชุด พี อี เขาจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งก็ฝากไว้นะครับก็คิดและหวังว่าหลังจากนี้ไปนะครับปฏิบัติตามนี้แล้วเราจะไม่เจอขี้ขาวขอบคุณครับ